ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ของตะมุกเปิดได้ปะ
โอ้โห จะเปิดได้กูปิดผ้าใบไปยันนู่นแน่สมัยสารแล้วไปปล่อยแหมสารน่ะ
เขาไปใบเลยอะ
ไปปิดไปปล่อยไปนู่น
มึงเปิดผ้าใบดิเดี๋ยวลงปุ๊บเนี่ยปิดเลยเอาให้สุกกิ
มาละมาละ
ถ้ามันกระโดดไกลเลย มันหาอะไรไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เจออะไรแม่เสื้อผ้า
แบกข้าวสารไม่ได้นะ
นั้นรอเอ็มก็น้ำแดงผมไปขวดนึงไงมั้ย มึงดึงข้างมึงดึงข้างหลังพี่ไปดึงข้างเลยเดี๋ยวขาดหมด
โอ้มันดึงจริงเหรอตะมุก มาเอาเรียกพวกแล้วเว้ยยัง อันน่ะ ดึงไม่ออกโอ้ยเอาไงดีวะ
ให้เอาไหม
อ๋อหมดแรง
ดีแล้วไม่เปิดมีสลิงอยู่ข้างหลัง
ช่วยกูสอง
นี่นะครับผู้พิทักษ์ลิง ผู้เด็กไล่ลิงนะครับ ไปแล้วนะครับ เด็กไล่ลิง
โอ้โหมันไม่กลัวคนเลยนะ
นั่งเฉย นี่จะเป็นเฉลิมมอง
นั่งเฉยเลยดูเดี๋ยวไม่กลัวเลยนะ
จับใส่เลยจับใส่เลย
เข้ามา เข้ามา สู้สู้สู้ เข้าไปเลยเขาปิดปล่อยที่อื่น
เนี่ย
อ้าว ยังไงมันจะกัดไหมเนี่ย
ถ้ากัดพยายามจับคอไม่ได้
กำคอหอยไม่ไง
เคี้ยวมันแข็ง
ครับพี่ นี่นะครับปลาข้างเหลือง แหลมแท่นนะครับผม
รบเพนกันดีกว่านะ
ให้เกียรติคน
เข้าไปเข้าไป
คนนี้ก่อน
โอ้ไม่ไหว
น้องโตมาข้างหน้าหน่อยอย่ายกล้อ
ถึงก็เหนื่อยเลยอ่ะ ครับ
ล็อกสี่
ลง เนี่ยเหรอ ห้องนี้ใช่ไหมครับ สระน้ำเล่นได้ใช่ไหม หรือรวมมันได้น้ำได้ไหมครับ อ๋อ
ร้อนตอนนี้จะเล่นเหรอ
ตอนนี้คงไม่เล่นร้อน แน่นอนครับแค่นี้ผมก็ดำอยู่แล้ว
ร้อนจริง
แค่นี้ก็จะเหลือความดำ
ใช่
ผมยังอีกนิดนึงก็จะดำดำแล้วผมอะ
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็ต้องขออธิบายก่อนจริงๆแล้วนะครับ ทางผมอะมา จองห้องพักกับทางแม่บังอรโฮมสเตย์พอดีจังหวะแม่บังอรเต็มนะครับ เขาเลยพามาพักที่เสาวรสก็ ทางแม่บังอรเนี่ยครับโฮมสเตย์เนี่ยเขาแจ้งมาว่าถ้าเกิดสมมุติที่พักเต็มแล้วลูกค้าไม่ซีเรียสสามารถพักข้างๆได้ แล้วก็มาใช้บริการที่แม่บังอรโฮมสเตย์ได้ ก็มานั่งตกปลาหมึกกินข้าวนั่งโต๊ะได้นะครับ ผมก็สามารถให้ทางแม่บังอรโฮมสเตย์จัดการที่พักให้ได้เลย ก็เขาจะมีที่พักในเครือของเขาเช่น บ้านสวรสโฮมสเตย์เนี่ยนะครับที่ทางพวกผมมาพักนะครับก็บรรยากาศก็โอเคดีนะครับที่พักสวยเลยใช้ได้นะครับเหมาะมากกับการพาครอบครัวนะครับมาเที่ยวนะครับ ก็ที่ แม่บังอรโฮมสเตย์ก็จะมีบริการเรือนะครับเพื่อให้ไปดำน้ำ ตกปลานะครับท่องเที่ยวนะครับได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีกลางคืนก็สามารถ ตกปลาหมึกได้นะครับหรือตกได้ทั้งวันเลยก็ มีสะพานทอดออกไปข้างนอกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานตอนค่ำคืนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
โอ้โห my god ร้อน very hot hot จริงๆ อือหือ เสมสารสแหมสาร วัดเสมสาร วัดสั้น วัดเสมสารเพื่อเรียกวัดเสมสารนะ
มาแล้วครับผมตัวแรกนะครับปลาหมึกนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ ยอด ครับเราดูตัวต่อไปนะครับผม นี่นะครับผมน้ำมุก ตัวที่สอง ไซส์บึ้มๆเลย แจ๋วแจ๋วฝนมาพอดีนะครับผม เราไปดูกันนะครับต่อไป นี่นะครับน้องโอนะครับหายหน้าหายตาไปนานนะครับผม นี่ตัวแรกของน้องโอนะครับ ที่แม่บางออนนะครับผม นี่แจ๋วแจ๋วสุดยอดน้องโอ เขาอยากกิน
มันจะคาวแล้วมันตายแล้ว ใกล้คาวแล้ว
ไม่ข้าวหรอกนะไม่โดนน้ำจืด ที่พีดีสิ เที่ยงติดใจแล้วติดใจแล้ว นี่นะครับปลาหมึกสดๆนะครับผมแล่เมื่อกี้เลย นะครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับของอามาดิเกะนะครับของพี่ทรายนะครับ
มีคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ไม่มีอะไรสุดอย่างนี้มาแล้ว นี่นะครับ เอาละครับ เอา เนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
อร่อยกว่าที่นั่นอีกงั้นมันทำช้า ล้างน้ำเปล่าปุ๊บอะ
หนูเก็บเบ็ดเหรอด้วยเนี่ยเก็บเบ็ดให้เขาหน่อย
ล้างน้ำเปล่าปุ๊บอะ
เป็นยังไงอะ มันก็อร่อยจิ้มเยอะๆสิจ๊ะ หวานไหม
เนี่ยนะ จิ้มหน่อยอะ ใส่วาซาบิแล้ว
ใส่วาซาบิหน่อย
จะไม่กินใครก็กิน
เป็นไง
จิ้มกว่า 30เอง
อืม ได้อีกแล้วค่ะ
เชื่อดิ
อย่างนี้เหรอ นี่นะครับผมปลาหมึกสดๆนะครับซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือวาซาบินะครับผมนี่ วาซาบินะครับ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็เป็นน้ำจิ้มของ อามาซิดีเกนะครับ ของร้านแฟนพี่ทรายนะครับผมเดี๋ยวฝากไว้ด้วยอร่อยมาก แถวบางขุนนนท์จัดได้ นี่นะครับผลงานยามค่ำคืนนะครับวันนี้ก็เวลามา4 ถึง 5 ทุ่มนะครับกลับแล้ว ก็ทำกินไปประมาณ 5-6 ตัวนะครับอันนี้ได้ตอนก่อนกลับ5ตัวนะครับเป็นฝีมือของผมเอง นะ วันนี้หมานตกปลาไม่ค่อยหมานตกปลาหมึกหมานกว่า นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับชมตอนเช้าอีกทีนึงว่าจะได้กี่แต้มนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ลวกใส่มาม่า นะครับแจก สมาชิก นะครับ อร่อย สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้ง <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Fishing นะครับ ก็วันนี้อยู่ที่สัตหีบนะครับชลบุรี นะครับบ้านแม่บังอรโฮมสเตย์นะครับ เป็นทริปเล็กๆนะครับที่พักผ่อน2 วัน 1 คืนนะครับ มากับเพื่อนๆนะครับมากับน้ามุกนะครับผบ.น้ามุก นะครับแล้วก็น้องโอนะฮะ บรรยากาศรอบๆโอเคมากแล้วที่นี่ ตอนนี้ผม ของคุณลุงกำลังมาก ไปปลายสะพานตรงนู้นนะครับ ปลายสะพาน นะครับเช้านี้ น้ำลง นะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมเมื่อคืนก็ได้พอสมควรนะครับ โอเคลุยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ โฮมสเตย์นะคะ ชื่อว่าเสาวรสโฮมสเตย์นะคะ เรามากัน 5 คนนะคะ ก็มาเที่ยวพักผ่อนนะคะเสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็นคุณโอนะคะ
ฮยองเซโย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
มาเที่ยวสนุกไหม
สนุกครับผม
สนุกครับ
เย็นสบายครับฝนตกทั้งวันวันนี้
โอเค ได้ไปกี่หน่วยคะวันนี้ปลา
อะไรนะ วันนี้
หมึกได้ไปกี่หน่วยคะ
ไม่มีครับผมวันนี้ฝนตกครับได้แต่เมื่อวานได้เมื่อวานเป็นหนึ่งแต้ม
เมื่อวาน 1แต้มนะคะเอาสกอร์ 1นะคะ
ครับผมแต้มเดียว
นี่นะคะ คนนี้ได้ไป
8 ตัว
8ตัวนะคะ หลุดหมดค่ะ8ตัวหลุดหมด นะคะ อันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สิคะ โอเค อะไรนะคะ อีกรอบนะคะ <laughs> ทริปนี้ก็มาชิวๆนะคะ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ก็สนุกมากๆค่ะ
โอ้ขนาดไม่ได้เตรียมตัวนะคะ ดูสิ ออกเต็มจ้าไม่ได้เตรียมตัว
โอเคค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย